อ้าวไอ้หนูขับรถยังไงขับรถมาชนตูดรถตาเนี่ยหนูขับรถยังไงเนี่ย
อะไรอ่ะตา ใครขับรถยังไงเนี่ยทำไมต้องขับรถมาขวางทางเห็นไหมเนี่ยรถหนูเสียหายหมดเลย ตา ขับรถยังไงดูสิรถหนูคันแพงๆอ่ะพังหมดเลย
อ้าวหนูตาก็ขับรถตามาเรื่อยๆหนูมาชนรถตาทำไมล่ะหนูขับรถยังไงเนี่ยขับไม่ดูตามาตาเรือได้ไง
เอาอย่างนี้ตา
เอายังไงสาว
หนูเสียเวลากับตามากเลยรถหนูก็พังเดี๋ยวหนูมีประกันชั้นหนึ่งเดี๋ยวหนูโทรตามประกันก่อนโอเคไหม
รีบๆหน่อยนะเสียเวลาตา
ฮัลโหล ประกันธนชาติเหรอคะ ค่ะพอดีรถคุณพี่ไปเฉี่ยวชนกับรถคุณตา ค่ะอยู่แถวแถวบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยค่ะรีบมาเลยนะคะเดี๋ยวพี่ส่ง location ให้ค่ะ ด่วนเลยนะคะพี่รีบมาก จ้าจ้า ตา
เออ
รอแป๊บหนึ่งนะประกันหนูกำลังมา
มันจะมาถึงไงไหมล่ะลูกเอา
อันนี้ไงประกันหนูมาแล้วตา
โอ้มาแล้วนะนี่ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่อันนี้แหละ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหนูเอา
ประกันธนชาติมาแล้วค่ะ มาเร็วเคลมเร็วไหมคะ
นี่บอธนชาติมาเราบอกประกันโอ
เร็วไหมคะคุณตาประกันหนูอะค่ะ
้เร็วๆเอาอย่างนี้เลยเนี่ยเนาะ
เอาอย่างนี้นะคะรถพี่นะชนตูดรถคุณตาค่ะ
ค่ะ
จัดการให้พี่เลยค่ะด่วนๆค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยว
เนี่ยตาขับมาดีหนูเนี่ยขับมาชนรถตาเนี่ยจะทำยังไงเนี่ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจัดการใบเคลมให้เลยนะคะ
โอเคพี่ฝากด้วยแล้วกันเพราะคุณตาแกรีบมากเลย
รีบจะไปรับยาย
โอเคนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จัดการเลยโอ้ยเหนื่อยเบื่อ
เอา
หนูทำเอกสารใบเคลมให้ครบหมดแล้วนะคะ คุณตาเตรียมเอารถไปซ่อมได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะนาง
ไม่เป็นไรค่ะ
นะหนู เออ
งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรลูกค้าติดต่อเราได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเลยค่ะเชิญ
สวัสดี
สวัสดี
เลยค่
ครับ
ค่ะ
ะ อุ้ยประกันอันนี้เร็วจังเลยอะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะคุณตา
หนู มันบริษัทประกันเนี่ยบริษัทอะไรหนูโทรปุ๊บมาปั๊บ ตารถตาจะหมดพอดีตาอยากทำแนะนำตาหน่อย
โอ้ย ได้เลยคุณตานี่รู้ไหม
เออ
ประกันธนชาติจ้า
โอ้ธนชาติ
และ ที่สำคัญนะตอนนี้ประกันธนชาติอ่ะเขามีแบบแบ่งจ่ายด้วยคุณตางวดแรก
โอ้ที่
แล้วก็เขาประกันตั้งแต่วันแรกเลยค่ะคุณตาขาคุ้มครองเลย
ท่านตาไม่รู้เนี่ยพอแนะนำตาบ่รู้พอดีมันจะเหมือนประกันพอดี
โอเคเอาอย่างนี้งั้นเดี๋ยวหนูให้เบอร์โทรของประกันเข้าไป
ตาอยากทำพอดี ก็ท่านก็ตาขอเบอร์โทรหนูหน่อย
จ้ะโอเคแล้วตาติดต่อกับเขาเลยนะ
เออ
โอเคงั้นหนูไปแล้วนะหนูรีบมากเลยคุณตาสวัสดีค่ะ
เอา สวัสดีครับ
ค่ะไปแล้วค่ะ ประกันธนชาติสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับประกันมาช้าเคลมช้าอะไรก็ชักช้าลองให้ประกันธนชาติเราคุ้มครองคุณนะคะรับรองรวดเร็วทันใจที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษแบ่งจ่ายจ่ายปุ๊บคุ้มครองปั๊บจ่ายปุ๊บคุ้มครองปั๊บอย่าลืมนะคะให้ประกันธนชาติดูแลคุณนะคะ